มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของซุปเปอร์สตาร์เบอร์ต้นๆของเมืองไทย ที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างญาญ่า อุรัสยา เธอทำงานในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน ด้วยหน้าตาบุคลิกที่มีความน่ารักสดใส มีเสน่ห์ รวมถึงมีความสามารถที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่เพียงการแสดงเท่านั้น แต่ยังมีการร้องเพลง เต้นเดินแบบที่เรียกว่าทำได้ดีเช่นเดียวกัน จึงทำให้มีงานเข้ามามากมาย ตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีที่อยู่ในวงการบันเทิง ไม่ว่าเธอจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็กลายเป็นกระแสอยู่ตลอด ญาญ่าได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังมากมาย ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เช่น เครื่องสำอาง สินค้าแฟชั่น ทำให้เธอมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่น และเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เธอไม่ได้มีแฟนคลับแค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังมีแฟนคลับมากมายจากต่างประเทศอีกด้วย จึงไม่แปลกใจเลยที่เธอจะมีทั้งที่ดินและบ้านหลายหลัง วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของญาญ่า อุรัสยากันค่ะ บ้านหลังที่ 1 เป็นบ้านที่พัทยาจังหวัดชลบุรี ญาญ่าอยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว เป็นบ้านหลังใหญ่โตสวยงามมาก เธอเกิดที่เมืองพัทยา เคยเรียนที่โรงเรียนนานาชาติเดอะรีเจนพัทยา จนถึงเกรด 11 หรือม.5 เมื่อหลายปีที่แล้ว ญาญ่าได้เดินทางกลับบ้านที่พัทยา เพื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และได้เผยภาพบ้านหลังนี้ผ่านทาง IG Story พร้อมทั้งโพสต์เชิญชวนให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เธออยู่มาตั้งแต่เด็กๆเลย เห็นแค่หน้าบ้านก็ใหญ่โตมากแล้ว ห้องรับแขกของบ้านเป็นอีกมุมที่ญาญ่าชอบนั่งเล่นอยู่เป็นประจำบางครั้งซุกตัวอยู่ใกล้ผ้าม่านนั่งอ่านหนังสือ และอีกกิจกรรมของเธอคือ การอบขนมอร่อยๆทานกับครอบครัวนั่นเอง เป็นบ้านหลังงามที่ดูอบอุ่นมากจริงๆเลยค่ะ บ้านหลังที่ 2 เป็นคอนโดมิเนียมหรูกลางเมืองที่กรุงเทพ การตกแต่งมีความเรียบง่ายและอบอุ่น พื้นปูด้วยไม้ปาเก้ ผนังห้องทั้งหมดทาสีขาว เน้นงานไม้ ใช้โทนสีขาว สีไม้และสีเทา มีระเบียงขนาดใหญ่ ซึ่งริมระเบียงนี้ได้วางโต๊ะเก้าอี้ไว้เพื่อพักผ่อนหย่อนใจ ชมวิวบรรยากาศใจกลางเมืองกรุงเทพแบบชิลๆกันเลย ได้ถ่ายรูปสวยๆมาฝากแฟนคลับ อีกงานอดิเรกหนึ่งของญาญ่าคือการปลูกต้นไม้ จะเห็นได้ว่าต้นไม้ริมระเบียงเยอะมาก เธอยังเคยถูกโดนแซวว่าทำให้ราคาต้นไม้ที่เธอปลูกแพงขึ้นด้วย เพราะหยิบจับอะไรก็กลายเป็นกระแสไปหมด เธอเคยโพสต์ภาพลงบนอินสตาแกรมขณะกำลังเปลี่ยนกระถางต้นไม้เป็นสวนเล็กๆบนระเบียง ตกแต่งด้วยชั้นวางของสีขาว บนชั้นวางมีต้นไม้ประดับและต้นไม้ฟอกอากาศ เช่น คล้าแววมยุรา ต้นคลี่ปลาวาฬ ต้นกวักมรกต เปเปอโรเมีย พลูบราซิล บางครั้งก็เปลี่ยนระเบียงเป็นมุมนั่งเล่น มีบ่อตัวใหญ่ๆนุ่มๆ ตกแต่งด้วยแจกันดอกไม้ นั่งอ่านหนังสือได้บรรยากาศแบบชิลๆ บ้านหลังที่ 3 เป็นบ้านที่นอร์เวย์ที่ญาญ่าและแคทพี่สาวของเธอได้ซื้อให้กับแม่ปลา คุณแม่ของญาญ่าเป็นของขวัญนั่นเอง ซึ่งจากวิวบ้านของญาญ่าที่ซื้อให้กับแม่ปลาเป็นของขวัญนนั้นไม่ธรรมดาเลย เพราะเป็นริมทะเลประเทศนอร์เวย์ ของขวัญสุดประทับใจจากลูกสาวยอดกตัญญูวิวหลักล้านไว้นอนดูพลุตอนส่งท้ายปีเก่า ดื่มด่ำบรรยากาศแสนอบอุ่นกับครอบครัว แม่แม่ปลาบอกกับลูกๆว่าอยากจะได้บ้านตึกนี้มากๆ ทำเอาญาญ่าและพี่สาวคนโตอย่างแคทวางแผนประมูลซื้อบ้านที่เป็นบ้านเห็นวิวทะเลประเทศนอร์เวย์ แม่ปลาได้โพสต์คลิปวิดีโอเล่าถึงความประทับใจว่าวิวจากบ้านแม่ พี่ย่าซื้อให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อ 2 ปีที่แล้ว วิวสวยมากๆว่าไหมคะ แม่พูดเล่นทุกๆปีว่า ถ้าแม่ถูกหวยรางวัลที่ 1 ชุดใหญ่ที่สุด แม่จะซื้อบ้านตึกนี้ เพราะทุกปีเราจะมายืนหนาวสั่นดูพลุส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่นี่ ถ้าเรามีบ้าน พวกเราทุกคนจะได้ยืนดูพลุกันแบบอุ่นๆพี่ยาเล่าว่าก็ฟังแม่พูดแล้วก็อยากซื้อบ้านให้แม่มากๆ เลยให้พี่แคทกับ uncle เพอร์เฮนริกอีเมลไปบอกบริษัทเอเจนซี่ขายบ้านว่าถ้ามีบ้านขายให้บอกด้วย มีช่วงหนึ่งสองคนพี่น้องโทรคุยกัน แบบมีลับลมคมใน แม่ได้ยินว่าลูกสองคนกำลังประมูลซื้อของกัน เห็นนั่งลุ้นตื่นเต้นถามก็ไม่บอกว่าซื้ออะไร เห็นกรี๊ดตื่นเต้นดีใจกันใหญ่โต จนเมื่อวันเกิดแม่เมื่อ2 ปีที่แล้ว ลูกเดินเอากุญแจบ้านมาให้ แล้วบอก Happy Birthday หม่ามี้ #แม่ happy มาก #สุขสันต์วันครอบครัว #I love my family บ้านหลังที่ 4 เป็นบ้านริมทะเลพัทยา ที่ญาญ่าอุรัสยาทำเซอร์ไพรส์ซื้อให้เป็นของขวัญชิ้นใหญ่สุดพิเศษให้กับคุณพ่อ เรียกว่าอลังการไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะเป็นบ้านที่ระเบียงกว้างมาก ได้ชมวิวพระอาทิตย์ เชื่อว่ามูลค่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แม่ปลาได้เล่าถึงความน่ารักของลูกสาวสุดที่รักที่ได้ทำเซอร์ไพรส์ซื้อบ้านให้กับคุณพ่อ โดยแม่ปลาได้ลงภาพและเขียนแคปชั่นไว้ว่าของขวัญจากพี่ย่าให้ป๊าเพิ่งได้ย้ายเข้ามาอยู่ สวยงามอลังการมากจริงๆ แอดมินเห็นภาพวิวครั้งแรกก็ว้าวเลย เชื่อว่าเป็นบ้านพักตากอากาศในฝันของหลายๆคน เพราะมองเห็นวิวทะเลอย่างชัดเจนแบบเต็มตาเลย 5. คือที่ดินย่านเอกมัยที่มีข่าวมาว่าจะปลูกเรือนหอย่านนี้ ซึ่งก็เชื่อว่ามูลค่าไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน เมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาทำเอาฮือฮากันไม่น้อย หลังจากมีข่าวหลุดออกมาว่าญาญ่า อุรัสยา กับณเดชน์ คูกิมิยะ ทั้งคู่ซื้อที่ดินด้วยกันกลางเมือง เพื่อลงหลักปักฐานสร้างเรือนหอ ซึ่งญาญ่าได้เผยว่าใช่ค่ะ ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้ว ทุกอย่าง final ต้นปีนี้เรียบร้อย ย่านทองหล่อไม่ไหวค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไกลจากที่อยู่ตรงนี้ ที่ดินซื้อกับพี่แบร์ค่ะ พี่เขาก็อยู่แถวนั้น เลยสะดวกไปหมดเลย เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าขออยู่ใกล้ๆเมืองไว้ก่อน จะได้มาทำงานสะดวกค่ะเมื่อถามว่าตั้งใจสร้างบ้านหลายปีมากกว่าจะได้ ญาญ่าเผยว่าก็ตั้งใจจะสร้างบ้านค่ะ แต่มันมีหลายอย่างเกิดขึ้น โห เราซื้อได้ก็ประสบความสำเร็จค่ะ ถามว่ายากไหม หลายปีมากๆกว่าจะได้ เราก็ดูกันไปเรื่อยๆ จริงๆมีหลายที่ที่อยากอยู่ แต่มันจบตรงนี้ พื้นที่กำลังดี เนื้อที่จำไม่ได้ ต้องถามพี่แบร์เรื่องเอกสารเรื่องตัวเลขอะไรต้องถามพี่แบร์ค่ะ เมื่อถามว่าเป็นชื่อร่วมกันไหม เธอเผยว่าใช่ค่ะ ราคาจับต้องได้ ตอนนี้ no plan ค่ะ ตอนนี้มีสิ่งปลูกสร้างอยู่แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้มี plan ทำอะไรเลยตอนนี้ แค่ซื้อได้ เราเจียดเวลาอันยุ่งเหยิง ไปซื้อก็ mission complete แล้ว และยังเผยต่อว่าจริงๆ คือในหมู่บ้าน แม่ก็ตั้งกฎไว้ว่าขอร้องอย่าไปซื้ออะไรที่อยู่นอกหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยค่ะ ดิวไม่นาน ราคาค่อนข้าง fix อยู่แล้วด้วยสถานที่ก่อนหน้านี้ทางด้านณเดชน์ คูกิมิยะก็เคยเผยว่าจะปลูกเรือนหอที่กรุงเทพทุ่มงบไม่ถึง100 ล้าน เพราะไม่อยากอยู่หรูหราแบบหลังใหญ่แพงๆ โดยเขาเผยว่าญาญ่าชอบแต่งบ้านแนวเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำด้วยกันไม่ได้คือการออกกำลังกาย รับหน้าที่ลูกเขยดีเด่น ดูแลพ่อตาตอนหวานใจไม่อยู่เมื่อถามเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องซื้อที่ดิน เขาเผยว่างบไม่ถึง100 ล้าน เอาพอสมควร ง่ายๆ สบายๆ ไม่อยากได้หรูหราหลังใหญ่แพงๆ สบายแล้ว เพราะชอบแนวเดียวกัน และยังบอกอีกว่ามันเป็นที่ที่เป็นหมู่บ้าน ก็เป็นที่ดิน แล้วเราก็เป็นคนอยากสร้างบ้านกันเองอยู่ เราไม่ได้อยากซื้อหมู่บ้านจัดสรรที่สร้างทุกอย่างมาให้แล้ว เรามีสไตล์ในการสร้างบ้านของเรา 6. บ้านหลังใหม่ที่เขาใหญ่ที่สร้างให้กับครอบครัว บ้านหลังใหม่ที่แม่ปลาคุณแม่ของญาญ่าได้อัปเดตบ้านให้ได้ชมกันบนที่ดินถึง2ไร่ และแน่นอนว่าที่ดินที่เขาใหญ่ ราคานั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เราจะเห็นดาราหลายคนสร้างบ้านที่เขาใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเต้ยจรินพรกับบ้านใหม่ หมากปรินกับคิมเบอร์รี่ เวียร์ ศุกลวัฒน์ จ้าจ๋าพิมรตา เป็นบ้านพักตากอากาศเพื่อให้ได้ไปพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ บ้านของญาญ่า อุรัสยาหลังนี้ จากภาพที่แม่ปลาลงเอาไว้ในอินสตาแกรมต้องบอกเลยว่าที่ดินสวยมาก ติดกับภูเขาวิวหลักร้อยล้านโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติอันเขียวขจี การสร้างบ้านนั้นก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วหลังใหญ่โตไม่เบาเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าญาญ่าได้ควักเงินในกระเป๋าซื้อที่ดินแถวเขาใหญ่ญาญ่าได้ออกมาเผยถึงที่ดินนี้ว่าเรื่องที่ดินแม่ปลาลงรูปเป็นที่ดินที่เขาใหญ่ไปซื้อเอาไว้แต่ไม่ได้ใกล้กับของคิมและพี่แบร์จริงๆคุณพ่อเป็นคนชอบที่ตรงนี้เขาอยากอยู่ใกล้ๆเพื่อนเป็นการซื้อให้ทุกคนในครอบครัวส่วนขนาดก็น่าจะพอประมาณไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากประมาณ2ไร่อยากมีพื้นที่ปลูกพืชผักมีความสุขที่ได้เห็นอะไรค่อยๆเติบโตส่วนแผนที่จะก่อสร้างหรืออะไรต่างๆวางไว้เรียบร้อยแล้วน่าจะเริ่มปีนี้เลยจริงๆที่ดินซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วเรื่องงบไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ขอทำให้ดีถ้าสร้างเสร็จก็น่าจะมีเวลาไปอยู่พอไม่ได้ไกลมากเมื่อถามว่าเป็นเศรษฐีที่ดินไหมญาญ่าก็หัวเราะแบบขำๆเพราะตอนนี้มีทั้งที่พัทยากรุงเทพและเขาใหญ่แต่ที่ใต้ยังไม่รู้ต้องไปดูก่อนแต่เธอก็เป็นคนชอบที่ดินอยู่แล้วจริงๆมาจากพ่อแม่มากกว่าที่เขาอยากได้อยากมีที่พักตากอากาศบอกน่าจะเสร็จปีนี้ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วและในตอนนี้บ้านพักตากอากาศหลังงามของญาญ่าที่สร้างให้กับครอบครัวได้เดินทางไปพักผ่อนชมบรรยากาศสวยๆก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วน่าจะเสร็จปีนี้ตามที่เธอได้คาดเอาไว้บ้านหลังนี้ก่อนที่จะก่อสร้างญาญ่าก็เคยได้ลงภาพนอนดูวิวภูเขาที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติเอาไว้ด้วย ก่อนหน้านี้แม่ปลาได้ออกมาโพสต์ภาพกำลังเริ่มก่อสร้างบ้านบนที่ดินแห่งนี้พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าเริ่มปลูกแล้วนะบ้านพ่อพี่ย่าซื้อให้ #เขาใหญ่หลังจากนั้นแม่ปลาก็ได้ลงภาพอัปเดตบ้านที่เขาใหญ่ที่การก่อสร้างคืบหน้าไปมากใกล้จะเสร็จแล้วมีข้อความว่าบ้านมุงหลังคาเสร็จแล้วฉาบปูนบางส่วนแล้ว และล่าสุดนี้แม่ปลาก็ได้เผยภาพบรรยากาศที่ดูร่มรื่นและชุ่มฉ่ำพร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่าฝนเพิ่งหยุดตกไอดินจากเขาใหญ่สดชื่นดีจัง #home #เขาใหญ่งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้าไปกดไลค์มากมายและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบ้านหลังนี้วิวหลักล้านมากจริงๆเรียกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์นางเอกเบอร์ต้นๆของประเทศไทยทั้งสวยรวยเก่งมีงานแน่นมากมาโดยตลอดตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงจึงไม่แปลกใจเลยว่าเธอจะสามารถซื้อที่ดินและบ้านหลายหลังได้เพราะญาญ่าก็มีงานเยอะมากมาโดยตลอดโดยเฉพาะงานพรีเซนเตอร์โฆษณาและงานอีเวนต์ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ